สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องพระเจ้า ไม่ทอดทิ้งเรา จากพระธรรมยอห์นบทที่ 20 ข้อ 19 ถึงข้อ 23
พระธรรมยอห์นบทที่ 20 ข้อ 19 ถึง 23 ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่แล้ว เพราะกลัวพวกยิว พระเยซูได้เสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ท่ามกลางเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์ เมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีความยินดี พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงใช้เรามาฉันใด เราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้น ครั้นพระองค์ตรัสดังนั้นแล้ว จึงทรงระบายลมหายใจ ออกเหนือเขา ตรัสกับเขาว่า จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ถ้าท่านจะยกความผิดบาปของผู้ใด ความผิดบาปนั้นก็จะถูกยกเสีย และถ้าท่านจะให้ความผิดบาปติดอยู่กับผู้ใด ความผิดบาปก็จะติดอยู่กับผู้นั้น
เป็นเหตุการณ์ที่ พระเยซูได้เป็นจากความตาย ตอนนั้นสาวกของพระองค์ไม่ทราบ และก็เขาก็อยู่ด้วยความพะวง ว่าจะเป็นยังไงแบบไหนอย่างไร จริงๆจะบอกไม่ทราบเลยก็แล้วก็ทราบอยู่แต่ว่าขาดความมั่นใจ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นแล้วเขาไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจริงหรือไม่จริงฉะนั้นบรรดาสาวกของพระเยซูเนี่ยก็อยู่ ในห้อง เงียบๆชั้นบน นะฮะเรียกว่าหลบซ่อนตัวอยู่ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ไหนเพราะทุกคนรู้ว่าบรรดาคนนี้เคยอยู่กับพระเยซู นั้นพวกเขาก็กลัวมีปัญหา ก็เป็นเต็มด้วยความวิตกกังวลเป็นด้วยความ สงสัย มากมายก่ายกองที่เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั้นพระเยซูเข้าใจเขา ชีวิตแบบนี้เป็นชีวิตที่ขาดสันติสุข นะฮะชีวิตที่ตกอยู่ความกลัวเนี่ยเป็นชีวิตขาดสันติสุขด้วยเหตุผลนี้พระองค์จึงมาปรากฏกับพวกเขา นะฮะเพื่อสร้างความมั่นใจเขาเพื่อทำให้ความวิตกกังวลความกลัวเขาเนี่ยหายไป นะฮะและพระองค์ก็พบเขาและบอกสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านหลายเถิด และพระเจ้าก็ทรงสนทนาเขาคุยกับเขา นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั้นสิ่งที่อยากหนุนใจพี่น้องมองเห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆนี้ กำลังบ่งบอกว่าพระเจ้าเนี่ย ทรงห่วงใยเราเสมอ ไม่ว่าเราอยู่สถานการณ์แบบไหนอย่างไรพระเจ้าองค์นี้เข้าใจเรา เข้าใจอารมณ์เข้าใจความรู้สึกของเรา นะฮะและพระองค์ก็ พยายามจะหาทางช่วยเรา สิ่งแรกที่พระองค์ทำได้คือว่าพยายามให้เรารับรู้ว่าพระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเราไปไหนอันนี้คือสิ่งแรกเลย นะพยายามบอกเราว่าพระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเราไปไหนพระองค์อยู่กับเรา นะฮะ อยู่ใกล้ๆเรา เพียงแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยถ้าภาษาพื้นๆเรียกว่าสติเราแตก นะฮะบางครั้งบางคราตอนที่ปกติดูนะก็มีความมั่นคงในพระเจ้าดีอยู่แต่พอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเขาเรียกเกิดการสติแตกความมั่นใจในพระเจ้าหายไปบรรดาสาวกของพระเยซูมาอยู่พระเยซูเนี่ยฮึกเหิมมากเลยนะตอนพระเยซูยังทรงพระชนอยู่นะครับแต่พอเขาพระเยซูสิ้นพระชนไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกสติแตก ขาดความเข้ามั่นใจในสิ่งที่พระเยซูเคยทำและพระเยซูเข้าใจ นะก็พยายามปรากฏพระองค์เองกับเรา นะฮะนั่นสิ่งที่หนุนใจพี่น้องว่าเมื่อเราอยู่ในภาวะวิตกจริตภาวะวิตกกังวลพระเจ้าจะมาอยู่กับเรา หน้าที่ของเราคือสงบสติอารมณ์ให้ดี นะมองมาดูที่พระเจ้า จะเห็นว่าพระเจ้ามีเคยทอดทิ้งเราบรรดาสาวกแม้จะอยู่ในห้องพระองค์ก็เสด็จไปเยี่ยมเยียนเขา เพื่อให้ยืนยันว่าพระเจ้าองค์นี้ยังทรงพระชนอยู่และไม่ทอดทิ้งเขา และสิ่งที่พระองค์จะสามารถทำให้คนเหล่านี้รับรู้ได้ว่าพระองค์ไม่ทอดทิ้งเขาในเหตุการณ์พระองค์ก็ระบายลมปราณให้กับเขา โดยตรัสว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ซึ่งเป็น ลักษณะของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์คือตัวตนของพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระเจ้านั้นนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องมองเห็นว่าพระเจ้าพยายาม สำแดงว่าพระองค์อยู่กับเรา นะฮะโดยประทานพระวิญญาณกับเราเราสามารถสื่อสารติดต่อพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าที่อยู่ภายในเรา นั้นพระคำของพระเจ้าได้บอกรับการดลใจซึ่งมาจากพระเจ้าก็คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงดลใจเมื่อเราอ่านพระคำพระเจ้าเราจะสามารถสัมผัสได้การทรงสถิตกับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะเคลื่อนไหว ลองสังเกตดูเมื่อเราอ่านพระคำพระเจ้าด้วยความตั้งใจเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวในตัวเราเพื่อพยายามสื่อสารให้เราเกิดความเข้าใจว่าพระคำของพระเจ้ากำลังสื่อสารเรื่องอะไรให้กับเรานั่นคือสิ่งที่พระเยซูทำ พระเยซูจะประทานพระวิญญาณสุดให้เราเพื่อให้เรามั่นใจว่าพระองค์ไม่ทอดทิ้งเรานะ พระองค์พร้อมจะดูแลเราพระองค์พร้อมจะไปกับเราพระองค์พร้อมที่จะให้เราเห็นถึงความรักและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้เราเห็นถึงการทรงสถิตอยู่ของพระองค์นั้นสิ่งที่เราควรทำคือว่าเรียนรู้จากความคุ้นเคยกับพระเจ้า เรียนรู้จากการที่จะใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเรา หลายครั้งหลายคราที่พระเยซูบอกว่าเราให้กุญแจกับท่านนะ ท่านจะกล่าวห้ามสิ่งใดในโลกบนสวรรค์กล่าวห้ามด้วยถ้าท่านปลดปล่อยสิ่งในโลกบนสวรรค์ก็ปลดปล่อยด้วย ให้เราลองทำตามที่พระเจ้าบอก และเมื่อเราทำตามที่พระเจ้าบอกพระวิญญาณบริสุทธิ์จะยืนยันว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเรามันเป็นความจริงเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำตามนั้นตามที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้เหมือนกับพระเยซูบอกไงเราประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาให้พระวิญญาณแห่งความจริงนี้จะสำแดงสิ่งต่างที่พระเยซูตรัสนั้นให้เราเกิดความเข้าใจและพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้จะยืนยันว่าสิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นเป็นความจริงโดยการทำงานผ่านชีวิตของเรานั่นก็หนุนใจนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจพี่น้องครับอยากจะหนุนใจพี่น้องมองเห็นว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่รักเราพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ไม่เคยทอดทิ้งเราพระเจ้าองค์นี้อยู่กับเราเสมอและพระเจ้าองค์นี้พร้อมจะสำแดงความพระเจ้าของพระองค์กับเราตลอดเวลาเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระเจ้าที่มีต่อของหลายจะอวยพรและทรงนำหลายในการจะมีความคุ้นเคยรู้จักพระองค์มากขึ้นผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา เพราะเหตุใด
ข้อคิดประจำนี้นะครับ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ